สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะมาเอาใจขวัญใจวัยรุ่นสักนิดหน่อยค่ะ จะเป็นตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นสีขาว ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งพัน บาทเท่าฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับนะคะท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะ Honda Civic อยู่ ก็อยากให้ฟังให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอน ได้จอแบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด ห้า นิ้วด้วยนะคะ ออปชั่นเนี่ยจัดเต็มแน่นอน หากใครนะคะชอบก็ฟังให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเชอรี่นะคะจะพาไปดูในส่วนของออปชั่นด้านหน้าก่อน ในส่วนของออปชันด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้ก็สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ไฟหน้านะคะจะได้ไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าเนี่ยสวยๆใสๆปิ๊งๆเลยนะคะ ไฟมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ออปชันเนี่ยจะเต็มนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ยางเนี่ยได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ ดอกยางเนี่ยยังดอกลึกดอกสวยดอกเต็มแน่นอนนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะไม่มีคราบสนิมเลยเห็นไหมคะ ยังใหม่ๆยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีขาวด้านบนเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะเชอรี่จะบอกว่าเราอะ แค่กุญแจรถนะคะอยู่ใกล้ตัวนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยปิดถ้ากดปุ๊บอ่ะ รถมันจะปิดอัตโนมัติเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเปิดอัตโนมัติให้เราเห็นไหมคะ ดีมากๆเลยนะคะออปชันเนี่ยแล้วก็ฟิล์มนะคะจะได้เป็นฟิล์มเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะมาดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ วัยรุ่นเนี่ยชอบเลยนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยแตกขาดนะ แล้วก็เบาะอะค่ะรองรับสรีระของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เบาะนะคะสามารถปรับได้หลายทิศทาง ปรับสูง ปรับต่ำ ปรับเตี้ยได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ผิวเนียนเนาะ แล้วก็ หน้าจอสำหรับคันนี้นะคะ จะได้หน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ หน้าจอแบบระบบสัมผัสนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่สตาร์ทให้ดูค่ะ ขออนุญาตเบาแอร์สักนิดนึง แอร์นะคะจะได้เป็นแอร์ระบบออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังมาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อ่า ถอยหลังมาให้เราด้วยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่าหน้าจอนะได้จอหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดนะคะ ห้า นิ้วนะคะ รองรับนะคะ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะรองรับนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์แบบบลูทูธนะคะ แล้วก็ระบบคันนี้นะคะ รองรับระบบเสียงด้วยเสียง Siri ด้วยนะคะ ออปชันเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะคะ ในส่วนเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะอัตโนมัตินะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ มีที่เก็บสัมภาระเนาะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะ เปิดมาก็ตรงนี้นะคะจะ ยู เอส บี นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้ ตรงนี้นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะคะ มาค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมนะคะ ระบบเสียงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเนาะ แล้วก็สามารถรองรับนะคะ สามารถรับสายนะคะ วางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนนะคะ แล้วก็สามารถปรับพวงมาลัยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะคะจะได้ระบบเป็น push start ด้วยนะคะ สำหรับแผงสำหรับแผงประตูนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ กระจกสี่บานเนี่ยแบบแบบไฟฟ้านะ แล้วก็ด้านข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยเป็นระแบบเป็นแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าออปชั่นคันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ วัยรุ่นเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ หากใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ เจ็ด สอง แปด สอง นะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน แล้วก็ภายในนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้หลายที่นั่งนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ หากใครนะคะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง แปด สอง นะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เบอร์โทรนะคะเชอรี่นะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีโลโก้ มีโลโก้เป็น Honda ให้ แล้วก็มีแบรนด์ Civic ให้นะคะ แล้วก็ ข้างหลังนะคะ กันชนนะ ได้เป็นแบบสีโครเมียมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา แล้วก็มีกล้องนะคะ กล้องท้ายให้ด้วยนะคะ ทะเบียนจะได้เป็นทะเบียนนี้เลยค่ะ แปดกไก่วแหวนเก้าหกเจ็ดสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ค่ะสำหรับภายในนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำรอยบุบเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะ แล้วก็ด้านส่วนด้านคานนะคะ จะได้คานแท้คานเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มนะ เม็ดน็อตนะคะ ก็ยังอยู่ครบๆนะ เม็ดน็อตเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยแงะเนาะ มีร่องรอยการถลอกบ้างเนาะตามการใช้งานนะ แต่ว่าไม่มีผลให้ แต่ถ้าใครซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเชอรี่เก็บงานให้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้เป็นแม่แรงนะคะ แถมมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็น ยางอะไหล่เราแถมมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ผิวพรรณก็อาจจะมีร่องรอยตามถลอกการใช้งานเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่มีผลแต่ถ้าแต่ถ้าใครอยากให้เก็บงานให้บอกได้ค่ะ เดี๋ยวเชอรี่เก็บให้นะคะ เดี๋ยวเชอรี่บอกทางช่างให้เก็บให้นะคะ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อกลับมานะ เพราะว่าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคารถคันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากราคาป้ายแดง เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้แล้วรถใช้ปี สิบเก้า เนาะ รถแค่ หก ปีเอง ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามพัน โล ปีตกปีหนึ่งเนี่ยวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ หากใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่นะคะ จะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ซีซี นะคะ สี่สูบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ เครื่องเนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ ด้านด้านเครื่องยนต์นะคะสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยกัน ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ หรือว่าคราบอะไรเลยนะ แล้วก็เม็ดน็อตนะคะ แก้มขวานะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยไขใดทั้งสิ้นเลยค่ะ ไม่เคยไขออกมาเลยค่ะ เม็ดน็อตนะคะ ยังไม่สวยๆแบบนี้นะคะ คานนะคะ ด้านข้างหม้อน้ำนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ หรือว่าสติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่เดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะ ไม่เคยไขเลยนะคะ คานด้านข้างหม้อน้ำนะ ก็ไม่มีร่องรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มเลยนะคะ สติกเกอร์มอกหรือว่าสติกเกอร์นะคะคำเตือนต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์เนี่ยเรียบเนียนทุกแผ่นนะคะ รูระบายอากาศนะคะ ก็ยังรูกลมคมกริบนะคะ สภาพก็สมบูรณ์จากเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มนะคะ ซีลนะคะก็ยังซีลนะคะก็ได้เป็นฟิล์มเดิมจากโรงงานนะ เพราะว่าจิกเข้าไปนะคะ ก็เป็นยุบตามมือเราเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะฟูขึ้นมาเองนะคะ ถ้า ถ้าซีถ้าซีลนะคะ ไม่เดิมนะ ถ้าจิกเข้าไปเนี่ยมันจะแข็งนะคะ แล้วมันก็จะไม่ฟื้นตัวนะคะ หากใครนะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ เจ็ด สอง แปด สอง นะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเรานะคะไปฟังในส่วนของราคาตั้งขายแล้วก็เรทราคาผ่อนกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ สำหรับราคาตั้งขายนะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หากใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ เป็นตัว Honda Civic รีบทักมาด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีเครดิตดีนะคะ บริษัทเรานะคะมีแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ หากใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่ทักมาปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วหรือโทร ศูนย์ เเก้าสี่ ศูนย์สองเก้า นะคะ เจ็ดสองแปดสอง นะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลย เบอร์โทรนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ราคาผ่อนถูกๆได้ที่เชอรี่เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ